สวัสดีครับนักเรียนครับ หลังจากที่เราเรียนเรื่องตัวแปรสุ่มแบบไม่ต่อเนื่องมาโดยตลอด หัวข้อต่อมาครับ หัวข้อต่อมาครับ เราจะมาสนใจตัวแปรสุ่มแบบต่อเนื่องบ้าง ซึ่งหัวข้อนี้ชื่อว่าการแจกแจงความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่มแบบต่อเนื่องครับ ต่อเนื่องเป็นยังไงดูกัน ในในกรณีที่ตัวแปรสุ่มที่สนใจเนี่ยเป็นกรณีแบบตัวแปรสุ่มแบบต่อเนื่อง ตัวแปรสุ่มแบบต่อเนื่องก็เช่นระยะเวลาน้ำหนักผู้ป่วยน้ำหนักของผู้ป่วยงงไปหมด สวัสดีครับนักเรียนครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นการดูตัวแปรสุ่มต่อเนื่องบ้าง หลังจากที่เราเรียนตัวแปรสุ่มแบบไม่ต่อเนื่องมาโดยตลอดเนาะ คลิปนี้ครับจะเป็นการแจกแจงความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่มแบบต่อเนื่อง แบบต่อเนื่องนั้นเป็นยังไง ก็เป็นเช่นระยะเวลาน้ำหนัก ถูกไหมที่เป็นทศนิยมได้ เพราะฉะนั้นการที่เป็นทศนิยมได้นั้น เราจะไม่สามารถเขียนออกมาในรูปของตารางได้ เพราะตารางที่เราเขียนมา มันจะเป็นตัวแปรสุ่มแบบไม่ต่อเนื่อง ถูกไหมตัวแปรสุ่มไม่ต่อเนื่องที่เป็นจำนวนเต็มจำนวนเต็มทั้งหลาย ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม แต่พอเป็นแบบตัวแปรสุ่มแบบต่อเนื่อง ไม่เหมาะสมกับการใช้ตารางแล้ว เราจะใช้เส้นโค้งที่มีความหนาแน่นแทนครับ ในการเขียนแสดงแจกแจงความน่าจะเป็นโดยความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่มนั้น จะมีช่วงใดช่วงหนึ่งเท่ากับพื้นที่ที่ปิดล้อมด้วยเส้นโค้งด้วยความหนาแน่น เราจะเรียกตรงนั้นว่าพื้นที่ใต้เส้นโค้งความหนาแน่น รูปทรงเป็นประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ เห็นนะ อันนี้คือส่วนที่เราสนใจตัวแปรสุ่มแบบต่อเนื่อง ถูกต้องไหมเห็นไหมว่ามันจะเห็นภาพชัดเจนอ๋อ ส่วนมากมันจะมาอยู่กันละแวกตั้งแต่ หนึ่ง จนถึง สาม ครับ ซึ่งมันก็คือพื้นที่ใต้โค้ง พื้นที่ใต้โค้งนี้มันก็คือการหาอินทิเกรตแบบจำกัดเขตครับ เพราะฉะนั้นความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่มที่อยู่ระหว่าง หนึ่ง ถึง สาม มันคือการหาอินทิเกรตจำกัดเขตตั้งแต่ หนึ่ง ถึง สาม นั่นเอง ค่อยๆย้อนความไปในสิ่งที่เราเคยเรียนมานะก่อนหน้านี้นะครับ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้ทั้งหมดก็เป็นการบ่งบอกว่าถ้าเป็นตัวแปรสุ่มแบบต่อเนื่อง เราจะใช้การพิจารณาผ่านพื้นที่ใต้เส้นโค้งความหนาแน่นนั่นเองครับ พอเข้าใจไหมครับ พอเข้าใจไหมและเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะพูดถึงแต่พื้นที่ใต้เส้นโค้งแล้วว่าเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันครับ แบบที่หนึ่งครับ เราเรียกว่าการแจกแจงปกติ การแจกแจงปกติคืออะไร เขาบอกว่าเส้นโค้งที่มีความหนาแน่นที่พบบ่อยมีลักษณะคล้ายกับรูประฆังครับ ระฆังก็ประมาณนี้แอประฆังถูกปะระฆังอุยระฆังมาเนี่ยเป็นรูประฆังเนาะ เช่นถ้าตัวแปรสุ่มคือระยะเวลาที่นักเรียนใช้อินเทอร์เน็ตละกันขอใช้อินเทอร์เน็ตในแต่ละวันครับ ในช่วงเวลานะครับก็พูดถึงตั้งแต่ศูนย์ถึงแปดชั่วโมงในการเล่นอินเทอร์เน็ตของนักเรียน นักเรียนก็จะพบว่าคนที่เล่นน้อยกว่าหนึ่งชั่วโมงเนี่ยมีอยู่น้อยมาก และคนที่มากกว่าเจ็ดชั่วโมงก็มีอยู่น้อยมากเช่นกัน โดยส่วนมากถ้าเกิดจากโค้งปกติอันนี้ นักเรียนส่วนมากก็จะเล่นอยู่ในช่วง สามถึงห้า ชั่วโมง ถูกไหมครับ อาจจะเป็น สามชั่วโมงสิบนาที สามชั่วโมงครึ่ง สามชั่วโมงสี่สิบนาที แล้วแต่ ซึ่งจะโดยมากส่วนมากเนาะ จะอยู่ในช่วง สามถึงห้า ชั่วโมง ในการเล่นอินเทอร์เน็ตแต่ละวัน เห็นไหมครับว่าเส้นโค้งอันเนี้ยมันก็จะมีความชัดเจนของการตอบคำถามได้ การที่เป็นโค้งแบบนี้ครับ เป็นระฆังคว่ำตรงนี้ ส่วนตรงกลางจะโด่งที่สุดแบบนี้เราเรียกว่าการแจกแจงปกติครับ โอเคไหมครับ เนาะ และเขาก็มีบทนิยามครับ อ้าวครูกาทิ้งไว้ครับ เป็นบทนิยามรู้ไว้เฉยๆนะครับ บทนิยามครับ การแจกแจงปกติคือการแจกแจงความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่มต่อเนื่อง x ที่มีฟังก์ชันความหนาแน่นความน่าจะเป็นคือ ดูครับตัวนี้ครับ ดูนะครับ ดูจบแล้วก็โอเคครับ ผ่านเลิก รู้ดูไว้เฉยๆพอนะครับ ไม่ต้องไม่ไม่ไม่ต้องทำอะไรมากกว่านั้นนะครับ แต่ขอให้เรารู้ว่ามิวที่นี่นะ มันคือค่าเฉลี่ย ขณะที่ซิกมาตัวนี้คือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน โอเคนะครับ จากการจากการแจกแจงปกติที่เป็นโค้งระฆังคว่ำแบบนี้นะครับ นักเรียนมาดูครับว่ามันมีสมบัติอย่างไรบ้าง ถ้าการแจกแจงความน่าเป็นของตัวแปรสุ่มเป็นการแจกแจงปกติแล้ว เมื่อเขียนกราฟของความหนาแน่นของความน่าเป็นตัวแปร x จะได้เป็นเส้นโค้งปกติ แบบนี้นะครับ โค้งปกติจะเป็นแบบนี้นะ อันนี้เขาเรียกว่าโค้งปกตินะครับ โค้งปกติซึ่งจะเป็นรูประฆังระฆังมีสมบัติดังต่อไปนี้ อันที่หนึ่งครับ เส้นโค้งมีเส้นตั้งฉากกับแกน x ที่ลากผ่านค่าเฉลี่ยแกนสมมาตรทำให้เส้นโค้งด้านซ้ายของค่าเฉลี่ยเท่ากับเส้นโค้งด้านขวาของค่าเฉลี่ยโอ้อ่านภาษาไทยยังงงครับ นี่ครับเป็นอย่างนี้ครับ โค้งปกติครับ มีเส้นตั้งฉากที่แบ่งครึ่งครับ อันนี้คือค่าเฉลี่ยเนาะ ตรงนี้คือค่าเฉลี่ยนะครับ ตรงกลางค่าเฉลี่ยเนาะ นั่นเลยจะพบว่าฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเป็นไงกัน มีพื้นที่เท่ากันไหม มีพื้นที่เท่ากันครับ โอเคนะครับ ข้อที่หนึ่งผ่าน ข้อที่สองครับ ปลายเส้นโค้งทั้งสองจะเข้าใกล้แกน x แต่ไม่ตัดแกน x ครับ นี่ครับ นี่คือแกน x เนี่ย เส้นแนวนอนแกน x ครับ เส้นโค้งมันจะเข้าใกล้แกน x ครับ แต่จะไม่ตัดแกน x ครับ โอเคนะครับ ข้อที่สองผ่าน ข้อที่สามครับ ค่าเฉลี่ยและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน หรือความแปรปรวนนะ จะกำหนดลักษณะเฉพาะของเส้นโค้ง ว่ามีแกนสมมาตรอยู่ที่ใดและมีการกระจายมากกว่าค่าเฉลี่ยมากน้อยเพียงใดครับ เป็นยังไงเรามาดูกันครับ ข้อที่สามนะ ขยายความที่เรื่องรูปนิดนึงนะครับ ถ้าเราให้ตรงกลางตรงนี้แทนด้วยค่าเฉลี่ยนั่นคือค่ามิว แตกออกไปตรงนี้ครับจะมีระยะห่างเป็น ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนั่นเอง นะครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงนะครับค่าเฉลี่ยหรือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานค่าใดค่าหนึ่ง หรือทั้งสองจะมีค่ามีการเปลี่ยนแปลงไปเส้นโค้งก็จะเปลี่ยนแปลงตามไปด้วยนะครับอันที่หนึ่งครับเรามาดูอันที่หนึ่งกันอันที่หนึ่ง ถ้ามีค่าเฉลี่ยแตกต่างกันแสดงว่าโค้งอันที่หนึ่งครับค่าเฉลี่ยอยู่ที่ศูนย์อันที่สองเส้นโค้งที่สองนะแบ่งเป็นสีดีกว่าอันที่หนึ่งครับสีน้ำเงิน สีน้ำเงินครับเส้นโค้งมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ศูนย์ครับ อันที่สองสีส้มครับมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่สองครับ และสีเขียวครับมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ห้าครับจะพบว่าทั้งสามสีนี้มีค่าเฉลี่ยที่มันแตกต่างกันเรียงจากน้อยไปหามากนะครับแกน x เนาะแต่ทุกอันมีอะไรเท่ากันครับมีส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากันนั่นก็คือมีความสูงหรือความโด่งของกราฟเท่ากัน โอเคไหมครับกรณีแรกเนาะ ต่อมาครับถ้าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานต่างกันครับแต่ค่าเฉลี่ยเท่ากันกราฟอันที่หนึ่งครับปึ๊บ สีน้ำเงิน อันที่สองสีส้ม โอ้เบี้ยวสีส้มครับและอันที่สามก็ยังเบี้ยวอยู่นะครับอันที่สองสีส้มครับและอันที่สามครับสีเขียวครับนักเรียนจะพบว่าทั้งสามอันนี้มีค่าเฉลี่ยที่มัน เท่ากันนี่เลยครับค่าเฉลี่ยเท่ากันนะเท่ากันแต่ความสูงความโด่งมันต่างกันมันก็เลยบอกว่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานมันต่างกันนั่นเอง นะครับเพราะนั้นส่วนเบี่ยงมาตรฐานคือการกำหนดความสูงความโด่งของกราฟนั่นเอง นะครับ เนาะมีอยู่เท่านี้สองส่วนนะครับ ต่อมาครับมารู้จักตัวนี้นิดนึงครับถ้าตัวแปรสุ่ม x นะเป็นการแจกแจงปกติโดย mu แทนค่าเฉลี่ย ซิกมา x กำลังสองแทนความแปรปรวนครับและ x ในที่นี้เราเรียกว่าตัวแปรสุ่มครับ สุ่มแบบปกตินะครับ mu และซิกมากำลังสองเนี่ยเป็นพารามิเตอร์ของการแจกแจงปกติ เน้นย้ำตรงนี้ครับนี่คือสัญลักษณ์ของมันครับ x คือตัวแปรสุ่ม n ในที่นี้น่าจะมาจากคำว่า normal ที่แปลว่าปกติ ตัวแรกตัวนี้จะคือ mu และตัวที่สองตัวนี้คือความแปรปรวนนะครับจำสัญลักษณ์นี้ไว้เดี๋ยวจะได้ใช้งาน พอเข้าใจไหมครับ ค่าเฉลี่ยเท่ากัน ถ้าค่าเฉลี่ยเท่ากันก็คือกราฟจะมีตรงกลางอยู่ตรงที่เดียวกันแต่ถ้าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ต่างกันแสดงว่าความโด่งของกราฟก็จะต่างกันด้วยครับ พอเข้าใจนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็นโจทย์ที่มันมีการพัฒนามากขึ้นนะครับ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับขอบคุณครับ